เย็นเย็น50ไม่ใช่อย่างขวดนี่
ไม่เห็นน่ะ ยืนนิ่งๆก่อนสิ
ระวังหัวแตกหัวโนนะ บ่ายแล้วพวกเธอยังไม่อาบน้ำกันเลยหรืออาบหนเดียวพอ5 โมงเย็น ไม่อาบเหรอ
ปุ๊บปลิวมาแต่ไกลเลย มาเนี่ย
ลืมถามไปว่ากินมากอันตรายหรือเปล่า
ลุกขึ้นก่อน ถ้าคารีน่า ยืนนิ่งๆตรงนี้นะ คารีน่า อยู่ปุ๊บยายดูปุ๊บทำตูด มาสิ คารีน่า
อย่ากระโดดมาทับยาย 3 โมงครึ่ง
คารีน่า
ตัวดีกว่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง คารีน่า มาดูกันเถอะ